สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกทุกท่านนะครับมาชมเจ้า Isuzu Mu X นะครับวันนี้จะพามาดูครับว่า ในเจ้า Isuzu Mu X นี้มีออปชันตัวไหนครับที่เขาไม่ได้ใส่มาและควรจะใส่มาให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เพราะว่า รถราคาเป็นล้านครับควรจะมีครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างครับที่เขาไม่ได้ใส่มาให้เราครับ เราเริ่มกันที่ภายนอกเลยนะครับ นั่นก็คือ เจ้า Mu X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ยังไม่ได้ใส่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้หรือว่ากล้องรอบคันนะครับ ถ้าใส่มานี่ก็ออปชันก็คือจะเต็ม full option เลยนะครับ ก็คือจะเหนือกว่าคู่แข่งเกือบทุกค่ายนะครับ แต่ Mu X รุ่นนี้ยังไม่มีนะครับ
เรามาดูจุดที่เจ้า Mu X สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ควรจะมีมาให้นะครับ เริ่มจากจุดที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นตัวพับกระจกไฟฟ้านะครับ ที่จริงก็เป็นพับกระจกไฟฟ้านะครับ แต่ว่า เราต้องกดเองนะครับ ก็คือมันไม่ได้พับอัตโนมัติ ปกติแล้วถ้าเป็นในรุ่นอื่นๆเขาจะ สมมติว่าเราล็อกรถมันก็จะพับให้เลยนะครับ แต่ Mu X รุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ยังไม่มีมาให้นะครับ เราก็ต้องไปติดเพิ่มนะครับ ที่จริงเขาน่าจะทำมาให้นะครับ อันนี้ครับตัวนี้ พับกระจกไฟฟ้านะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพับเสร็จ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดูภาพ
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับพับเสร็จ
ครับผมแล้วในจุดถัดมานะครับ นั่นก็คือตัว ปุ่ม ปรับเลื่อนกระจกนะครับ ที่จริงมันก็เป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาควรจะให้มาก็คือเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ก็คือตัวนี้จะมีแค่ออโต้ฝั่งฝั่งคนขับนะครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารคือทั้งหน้าทั้งหลังจะเป็นแบบเป็น กดค้างไว้เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ออโต้เหมือนฝั่ง คนขับนะครับ ที่จริงเขาน่าจะใส่มาให้ทั้งสี่บานนะครับ เป็นออโต้ทั้งหมดเลย อันนี้เจ้า Mu X รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่มีมาให้นะครับ ก็ควรจะมีมาให้นะครับ แล้วถัดมานะครับ ตัวบนเนี่ยครับ ตัวปลดล็อก รถนะครับ เวลากลางคืนนะครับ เราจะไม่สามารถมองเห็น เพราะว่ามันไม่มีไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางวันเราก็จะเห็นอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนมันจะไม่มีไฟ เขาน่าจะใส่ไฟให้ด้วยนะครับ เหมือนปุ่มนี้ครับ ตรงนี้ก็มีไฟนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีแต่ตรงนี้ไม่มีไฟให้นะครับ เขาก็ควรน่าจะใส่มาให้นะครับ
แล้วในส่วนของตอนที่สามนะครับที่เขาควรจะมีให้ก็คือพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ที่จริงเขาก็มีครับอยู่ด้านหลังเนี่ย นะครับ แต่มันก็อย่างว่าเนาะมันอยู่ด้านหลังมันก็ใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ น่าจะเอามาไว้บริเวณนี้นะครับนี่หรือว่าจะเป็นฝั่งนี้ก็ได้นะครับ จะได้ใช้งานสะดวกหน่อยนะครับ นี่ก็คือพอร์ต ยู เอส บี ครับเขาควรจะ มีมาให้นะครับ ตรงบริเวณแถวที่สามนะครับ ก็มีมาให้อยู่แต่ว่ามันอยู่ด้านหลังนะครับ มันก็ใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ในตัวถัดมาครับ ถ้าเขาให้มานี่ถือว่า
ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็คือตัวปรับ อุณหภูมิแอร์นะครับ ด้านหลัง MU-X ตัวนี้ให้มาเฉพาะตัว ปรับแรงลมนะครับ ยังไม่มีตัวปรับอุณหภูมินะครับ ครับผมถัดมานะครับเป็นจอ บริเวณตรงกลางนะครับ ซึ่งในรุ่นเดิมนะครับ รุ่นที่ผ่านมาของเจ้า MU-X นี้ก็มีจอตรงกลางเนาะ แต่ว่ารุ่น รุ่นใหม่นี้ไม่มีจอกลางให้นะครับ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ ถ้าใครอยาก มีจอกลางก็ต้องไปติดเพิ่มนะครับ ที่จริงเขาน่าจะใส่มาให้นะครับ ในตัวที่เป็นตัวท็อปก็ได้นะครับ แต่ว่า MU-X รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไม่มีมาให้ครับ นี่ครับเป็นจุดของพอร์ต ยู เอส บี นะครับ มันจะใช้งานยากนิดนึงมันอยู่ด้านหลัง ถ้าย้ายเอาไว้บริเวณนี้ หรือว่าเป็นตรงนี้ก็จะใช้งานง่ายกว่าเดิม ซึ่งมันก็มีแค่จุดเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มี นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ เส้นสาย ขอบประตูนะครับ เป็นสีดำ สีดำเงานะครับ แล้วก็ไล่มาตรงคอนโซลหน้า สวยงามมากครับ นี่ครับ จนมาถึงหน้าปัดเรือนไม้นะ ดูครับ ทำมาได้ได้หรูมากเลยครับ สวยงาม